สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงคองค่ะ
ออมกรณ์นภัสค่ะ
คิดว่าเราสนิทกันมากมาคู่เรา
เขารู้ความลับหนูประมาณครึ่งเขารู้หมดเลยเขา
แล้วเรารู้ความลับอะไรเขามั่งน่ะ
เป็นคนเดียวในเดี๋ยวนะเป็นสองคนจะมีอยู่สองคนในช่องมั้งที่รู้ความลับระดับชาติของหนูอะ
ระดับชาติเลยเหรอ
ระดับชาติเลย ความลับแหละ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 ไม่คืออย่างนี้อาจจะบอกไปแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นความลับ
แล้วทำไมอยู่ดีเราเปิดเผยความลับให้เขารู้ว่า
เออ เรานั่งเราว่างค่ะ
อ่ะฮะ
เราไม่มีอะไรทำเราเลยแบบพี่หลิง รู้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ
ก็ คิดว่าเขาเชื่อใจ
อะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อใจเขาว่า
เขาว่า
แล้วหลิงรู้ไหมว่ามันคือความลับ
รู้สิเราก็ไม่บอกใคร
เพิ่งรู้ตอนนี้หรือว่ารู้มานานแล้วที่เราเขาเล่า
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
เออ
ถึงเราจะช้าแต่เราก็ยังมี human sense อยู่
อ๋อ
ว่าอะไรที่พูดได้อันไหนที่พูดไม่ได้เรา
อ๋อก็คือวิชาเลคเชอร์เราเก่งไง
ก็ยังต้องปกป้องน้อง
จริงจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะโอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะคุณนะเดี๋ยวแบบความลับของบริษัทมันจะแตกเอา
อ้าวเริ่ม อ้าวก็หนูจะเล่าไงก็พี่อยากรู้เนี่ยมันจะ
เดี๋ยวบริษัทบ้านหนูเจ๊งนะมีคู่แข่งนะ
เนี่ยเห็นไหมอีกนิดจะหลุดออกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเริ่มแล้ว
อุ้ยระดับชาติ ใช่
เริ่มขยับมาทีละนิดแล้วเริ่มมาทีไปบล็อกให้แล้ว
โอ้พี่ให้หนูเก็บสูตรลับไว้บ้างเหอะ
อ๋ออ่ะรู้เริ่มรู้แล้วว่าเกี่ยวกับอะไร
ทำอาหาร
เดี๋ยวแป๊บนึง
เริ่มรู้แล้ว
ธุรกิจอาหาร
จะพูดหมดแล้ว
เริ่มรู้หมดแล้ว
เออแล้วแม่เรารู้ไหมแม่เราอะรู้ไหม
แม่ไม่รู้
เออ
พ่อไม่ยอมบอกใครเอ้ยแม่รู้
เออ
อ่า
แล้วพ่อรู้ไหมว่าเราไปบอกพี่หลิงอ่ะ
เออ
ไม่รู
วันนี้พ่อรู้แล้ว
้ ก็สนิทกันมาก
อืมสนิท
ว่าถ้าวัดเลเวลความสนิท เราอยู่ในระดับไหนกัน
หนูก็อยากให้ลูกฉันได้ดี อยากให้เขาได้ไปไกล
อะไรอ่ะ
เธอเหมือน
ยาย
ไม่ใช่ รู้ว่าออมจะพูดใคร
เหมือนใคร
เหมือนยาย
นั่นไง
เหมือนหญิง
คือลุงป้านาอาทุกคนอะ
ก็นั่นไง
คือเขาทำเสียงแก่ๆอะนึกออกว่ารู้แล้ว
เอ อ เออ
เออ อ่ะยังไงต่อ
ก็นี่แหละ สนิทรู้ความลับเขาหมดแล้ว
เออ
รักษาพี่ให้ดีๆนะ
ได้เลย
เข้าใจปะ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ